สวัสดีครับผมที่นี่บริษัท ป.ชัยเจริญเทรดดิ้งจำกัดนะฮะวันนี้ผมจะมา test นะครับผมเป็นชุดจักรเย็บกระสอบนะครับผมเป็นตัวแท่นเสาเหลี่ยมคู่กับจักร Newlong DS-6 AC นะฮะ ควบคู่กับสายพานยางดำนะครับผมตัวนี้หน้ากว้างสามเมตรนะครับ ซึ่งสายพานตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเราติดตัวแขนนะฮะเป็นแขนสีทองตรงนี้ฮะมีหน้าที่ก็คือหันกระสอบให้มาทางด้านหน้านะครับผมเวลากระสอบไหลมาเขาก็จะผลักกระสอบให้มาเป็นด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะเย็บให้ดูนะฮะ อ่าซึ่งตัวแท่นของเรานั้นจะมาควบคู่กับหัวจักรนะฮะตัวหัวจักรนี่เป็นหัวจักร Newlong นะครับผม Industrial นะฮะ ตัว DS-6 AC Made in Japan นะครับผมซึ่งมีความแข็งแรงทนทานสูงมากนะครับผม อ่าแล้วก็ระบบไฟ control ของเราเป็นระบบ พี แอล ซี นะครับผมของ Omron นะฮะ ผมจะเปิดรูปไฟให้ดูนะครับผมนี่ นี่ครับเป็น Omron Sense นะครับผมในการ control ควบคุมการทำงานของเครื่องจักรนะครับ เป็น พี แอล ซี นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะมาลองเย็บให้ดูนะว่าการทำงานของเครื่องจักรคร่าวๆนั้นเป็นยังไงนะครับผมส่วนนี้เป็นกระสอบของลูกค้านะเป็นกระสอบปูนนะครับผม อ่าก็คือ นี่ครับเมื่อกระสอบไหลมาทางตามสายพานนะครับผมก็ทำการเย็บ นะฮะเสร็จแล้วก็พอเจอตัวหันกระสอบนะก็หันกระสอบนะครับผม โอเคครับนี่ฮะหันกระสอบก็จะมาทางด้านหน้าแล้วครับผมซึ่งรุ่นนี้พิเศษกว่ารุ่นอื่นก็คือเรามีกระดาษครอบด้วยนะครับผมในตัวแท่นจักรรุ่นนี้นะฮะ นี่ฮะเป็นรอยกระดาษครอบนะครับผม ซึ่งมีความสวยงามมากนะฮะ นี่ฮะรอยเย็บเราเป็นสองสีนะครับผมเป็นสีขาวสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ นี่นะฮะอ่า ก็ แท่นชุดนี้นะครับผมก็จะเตรียมจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ขอบคุณลูกค้ามากเลยที่อุดหนุนกันนะครับผม ก็หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าชุดนี้นะครับผมก็ติดต่อได้เลยนะที่บริษัท ป.ชัยเจริญเทรดดิ้งจำกัดนะครับติดต่อเบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สอง หก เจ็ด สาม เจ็ด นะครับผมหรือแวะเยี่ยมชมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ขีดไทยเจริญ ดอท คอม นะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ